นิทานอีสปเรื่องนกอินทรีกับลูกธนู วันหนึ่งในฤดูร้อนนกอินทรีตัวหนึ่งกำลังจ้องจะจับกระต่ายป่าจากหน้าผาสูง ขณะที่มันบินทะยานลงมาเพื่อโฉบกระต่ายป่า มันก็ได้ยินเสียงหวีดหวิวของลูกธนูที่ฝ่าอากาศจากที่ใดที่หนึ่ง จากนั้นลูกธนูก็ปักที่ตัวมันพอดี มันเจ็บปวดมากก่อนที่มันจะตายมันก็เหลือบไปเห็นว่าลูกธนูที่ปักร่างมันนั้นมีขนของนกอินทรีติดอยู่ มันจึงพูดว่าข้าต้องมาตายด้วยลูกธนูที่ประดับด้วยขนของพวกข้าเองมันยิ่งเพิ่มความเจ็บปวดให้ข้ามากขึ้น นอเป็นเท่าตัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นเพราะตัวเองเป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด พุทธภาษิต นออันตลิกเขนอสมุททตาโมเชนอปัปพตานังวิวรังปวีสัง นอวิชตีโสชคติโอปัทโสยตถิตังนอปัตเหยมัจจุ จะอยู่ในอากาศ อยู่กลางสมุทรเข้าไปสู่หลืบเขาก็ไม่พ้นจากมฤตยูได้ ประเทศคือดินแดนที่มฤตยูจะไม่รุกรานผู้อยู่ ไม่มี ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ